ตัวนี้จะเป็น fold สาม นะครับ ทัชสกรีนหน้าจอหน้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ จอตัวใหญ่ก็ไม่โชว์นะครับ เราจะมาทดสอบหน้าจอกันนะครับ ว่าจอยังใช้งานได้ไหมนะครับ หลักๆรุ่นนี้นะครับ จะมีปัญหาที่สายแพนะครับ แล้วก็อาการเสียงไม่มี Wi-Fi ไม่มีนะครับ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ แล้วก็ภาพไม่โชว์ แล้วก็ทัชสกรีนไม่ได้เหมือน เมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้เราจะทดสอบจอก่อนนะครับ ว่ายังใช้งานได้ไหมนะครับ เราจะใช้แพรตัวใหม่นะครับ เชื่อมทดสอบดูนะครับ ถ้าใช้งานได้ครับ ก็จะเปลี่ยนชุดแพรตัวนี้เลยครับ แต่ถ้าจอใช้ไม่ได้ก็จะแจ้งว่าจอเสียนะครับ เราทดสอบหน้าจอก่อนนะครับว่ายัง ยังอยู่ไหมนะครับ แต่โดยส่วนรวมแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จอก็จะไม่ค่อยเสียนะครับ ถ้าไม่มีการกระแทกมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ้าวจอหลักก็มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มได้แบบนี้เปลี่ยนแพรใช้งานได้นะครับ